สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ แฟนเพจอาร์ตธนากรหมอลำใจเกินร้อยครับ พี่น้องครับ มือฟ้าวๆให้ทันงาน
อยู่
รถก็มายางแตกเนาะพี่น้อง
มันมีงานอยู่ขอนแก่น
แตกพร้อมกันสองล้อเลยนะครับ ตอนนี้บอสก็ติดต่อประกันอยู่
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
พี่น้องเบิ่ง
ใกล้แล้วประกันเดี๋ยวอาจจะต้องให้อาร์ต กับรถประกัน
เบิ่ง เบิ่งยางแตก ป่องบักใหญ่
อยู่นอนอยู่นี่
พู้นน่ะ
แต่ว่าต้องเฝ้าไปงานก่อนเดี๋ยวโอเค อาร์ตได้
พี่น้องเบิ่ง บ่ธรรมดาเดะ <coughs> แต่โชคดีนะครับ คนไม่เป็นอะไร แต่ว่า บอสอาจสิไปฮอดงานช้า จักหน่อยนะครับ แตกก็แตกสองล้อพี่น้อง อันนี้ก็อีกคู่หนึ่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอาร์ตนำเด้อครับเด้อ บอสกับอาร์ตปลอดภัยดีนะครับ
เพิ่นว่ามือเดียวนี่ก็แล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนล้อแล้ว ก็อาร์ตทำรถเสร็จก็ค่อย ไป เออ มื้ออื่นมีงานบุรีรัมย์ แต่ถ้า มันบ่แล้วก็สิเอารถ MU-X ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วง
ในวันที่โชค ร้ายก็ยังมีกำลังใจที่ดี
ไม่เพจมันเป็นหยังบุเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนกลับไปกลับมาไม่รู้บ่ให้ใส่ฟิลเตอร์แล้วแล้วก็เข้าดึงเข้าไลฟ์ไม่ได้ เอออันนี้ก็ไม่ขึ้นไม่เห็นคอมเมนต์
สวัสดีครับ
แค่นี้แหละเดี๋ยวพี่ ทำงานสิโทรมาแล้วมั้ง
ประกันมาแล้ว ประกันมาแล้ว พี่น้องโอ้ยเนาะ เบิ่งแหน่
มันต้องให้คนอยู่นำบ่หรืออ้ายจัดการเลย อันเดี๋ยวผมแตก